สวัสดีค่ะ วันนี้เราเลิกเรียนแล้วนะคะ
นั่งกับแม่กัน
โอ้โห วันนี้มีผู้บ่าวกลับด้วย สวัสดีครับผมเด็กกัสสวัสดีครับนายดาวสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาผู้บ่าวกลับบ้านด้วย มีเพื่อนกลับบ้านด้วย อือหือ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ผู้บ่าวกลับบ้านนำได้พี่น้อง อันนี้ลูกไส้ของอัน ลูกไส้ของอัน พนักงานคาเฟ่ของแม่แพ้วก็เลยรับกลับบ้านนำกันเพราะว่าเรียนห้องเดียวกันพี่น้อง เออเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิมารับให้ดอกฉันดอก เก่งมากเลยสองคนนี้เก่งมากเลย เรียนห้องเดียวกันเป็นเพื่อนกันเหรอคะ ใช่เพื่อนหนูไหมคะเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งข้างข้างหน้าต้นกับ
เดินดีๆนะคะ <laughs> วันนี้คุณครูสอนเต้นไหมครับ เต้นเยอะไหม เยอะ วันนี้เต้นเยอะไหมคะ
เยอะ
เพลงอะไรบ้างคะ
เพลง
ฮะ
เพลงเพลง
ว้ายเพลงยีราฟบ่ นี่ไง
ไม่
ในแต่ทำยีราฟวันนี้เก่งมาก ยีราฟสีเหลืองเก่งมากเลยดูสิ
จะตีรักน้ำพนาริตาเข้าไปอยู่ในหรอก
เบกาเป็นลูกระวังรถนะลูก มื่อนี้รับผู้เบาหน่อยกลับบ้านน้ำ
เออ
โอ้โหรัดเข็มขัดทุกคนเลยไหนดูสิเบการัดหรือยังโอเคแบบนี้ปลอดภัยนะขอดูตาด้วยค่ะ
แม่นาง
ขอดูหน่อยอ๋อโอเคในตารัดเข็ม
มีไดโนเสาร์
รัดเข็มขัดหรือยัง
รับแล้วค่ะ
รัดแล้วค่ะโอเค
มีไดโนเสาร์ด้วย
รัดแล้วเดินทางได้นะคะ
มีไดโนเสาร์ด้วย
ค่ะ เด็กน้อยต้องรัดอะไรคะ รัดอะไรลูกเป็นเด็กน้อยต้องรัดอะไร
เข็มค่ะ
รัดอะไร
ยา
รัดเข็มอะไร เข็ม เข็มขัด โอเค คนเก่ง มื่อนี้บ่ห้องไห้พี่น้องมื่อนี้ลึงกันลึงกันแล้ว
อะไรก็มาพูด
อะไรคะลูก
อะไร
คนไหนสวยคะ คนไหนหล่อโอ้โหคนนี้หล่อเหรอหล่อเท่าไหน หล่อเท่าไหน
เข้าใจ
เท่าใหญ่หล่อเท่าใหญ่เลยวิกัสหล่อเท่าใหญ่เลยลิตาสวยเท่าไหนคะ เท่า
ว่า
ฝ่า มหาสมุทรเลย โอเคพร้อมเดินทางหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคไปกันเลยกลับบ้านเลยค่ะไปคาเฟ่กันเลยค่ะ
ดีเว้ย ว้าว ตาแดง ดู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  ดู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 
ไหนลองเพลงให้พ่อฟังซิมีเพลงอะไรบ้างคะคุณครูสอนน่ะ เพลงอะไรบ้าง เพลง A B C D G F G
ไม่ยัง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 ไม่เรียน ไม่ยังยัง ยังยังยังไม่ยัง ยังไม่ร้องเพลงเลยนะ